สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ แก้ปัญหาหรือตั้งค่านะครับ เวลาเราเปิดทีวีมาแล้วแบบ ชักปลั๊กหรือปิดเครื่องเวลาทีวีมันชอบกลับไปที่เมนูภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยเลย วิธีง่ายๆครับก็คือเอารีโมทของขึ้นมานะฮะของตัว Altron นะฮะ เข้าไปที่ตั้งค่าฟันเฟืองตัวนี้นะฮะ แล้วทีนี้เข้ามาที่ การสนับสนุนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเป็นแนว support ก็ได้ครับ แต่ว่าพอเราตั้งมาแต่ว่าให้ให้เข้ามาที่รูปตัวรูปสนับสนุนนี้ครับตัว support ตัวนี้นะแล้วเข้าไปที่การ reset อ่าตั้งค่าเริ่มต้นตั้งแต่โรงงานนะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ แล้วก็ คืนค่าโรงงานนะครับ แล้วทีนี้ให้ใส่รหัส reset ตามตามที่มันอยู่ตัวบนนี้เลย ซี ซี ห้า อาจจะใส่ประมาณสักสองครั้ง แล้วก็เครื่องมันก็ จะ reset ระบบของมัน เวลาเราเปิดเครื่องมาปุ๊บมันก็จะเด้งเป็นภาษาไทยทันทีเลย อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ที่แบบว่า เราไปเจอทีวีที่มันแบบว่าเวลาปิดเครื่อง แล้วมันชอบมาเมนูภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยเลย ทั้งๆที่เราเซตเป็นไทยแล้ว วิธีทำก็ทำเหมือนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ทวนอีกทีหนึ่งเข้ามาที่รูป ตัวทีวีสนับสนุนหรือเป็นภาษาอังกฤษมันอาจจะขึ้น support แล้วเข้ามาที่ reset ตั้งค่าเริ่มต้นโรงงานตัวนี้ครับ แล้วก็กดคืนค่าแล้วก็ใส่รหัสตามตัวบนนะครับ ประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ